สวัสดีครับ ผมร้านอินสุวรรณกรุ๊ปนะครับ ขายอุปกรณ์เดินป่านะครับสำหรับ สายล่าสายเดินป่าอุปกรณ์ติดปืนนะครับผม วันนี้จะมารีวิวรุ่นอะไรนะครับ เดี๋ยวไปตามชมกันได้เลยครับผม สวัสดีครับ ร้านอินสุวรรณกรุ๊ปนะครับก่อนส่งของให้ลูกค้านี่รุ่นนี้เลยครับผม visionking นะครับ แท้ครับ จากอเมริกาครับผม รุ่นตัวนี้เลย 4-16x42 AOE นะครับผม ภายในกล่องก็จะนี่เลยครับหกเหลี่ยมครับ คู่มือนะครับ ผ้าเช็ดเลนส์แล้วก็ ท่อบังแสงนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ตัวกล้องก็จะประมาณนี้เลยครับผมนี่เลย ตัว visionking นะครับ แถมฝากระดกให้นะครับผมนี่โลโก้ชัดเจนครับ แถมฝากระดกสปริงแข็งเด้งแน่นอนครับ นี่ข้างหน้า จะไปดูตัวกล้องกันเลยครับผม มีฝาตรงท้าย scope นะครับ ที่ฝา กระดกนะครับ จะมี นี่ครับ เส้นเล็งนะครับ ชัดแจ๋วครับตอนกลางคืนนี่โคตรชัดครับผม ตอนกลางวันก็ปกติครับชัดอยู่แล้วเลนส์ใสกิ๊กนะครับผมนี่ มีไฟเขียวไฟแดงนะครับ ผมจะเปิดให้ดูครับ นี่ชัดมากๆครับ ขนาดตอนกลางวันนะครับ นี่ไฟแจ่มชัดมากครับผม ไฟแดงนะครับ นี่ก็ไฟเขียวนะครับผมนี่ ไฟแดงไฟเขียวชัดแน่นอนครับผม นี่ก็เส้นเลนธรรมดานะครับ นี่ครับเลนส์ชัดแจ๋วแน่นอนครับดู ตัวนี้ครับ จะเป็นตัวปรับตาหลังได้นะครับ นี่สำหรับคนสายตาสั้นสายตายาวนะครับ ปรับได้แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นปรับหลานะครับ จาก 4 ถึง 16 เท่าเลยนะครับ ตัวนี้ ข้างซ้ายก็จะเป็นไฟนะครับ เปิดไฟเขียวไฟแดงแล้วก็ปิดไฟนะครับ เป็นปรับนอกครับ ตัวนี้ ดึงขึ้นมาครับ ดึงขึ้นมาแล้วก็ปรับเสร็จแล้วก็กดล็อกลงนะครับผม มีหกเหลี่ยม set zero ได้ข้างบนนะครับ นี่คอท่อ25 มิลนะครับ ตัวนี้ ข้างหน้านะครับก็จะเป็นปรับระยะความไกลนะครับ บิดทาง ขวาไปได้เลยนะครับ ระยะความใกล้ไกลนะครับ หน้าเลนส์ก็จะเป็นหน้าเลนส์42 มิลนะครับ ดู ความใสครับ ใสจริงครับ หน้าหลังใสกิ๊กครับผม ตัวนี้ ใสมากๆครับผม นี่ครับ โปรโมชั่นของทางร้านอินทรสุวรรณกรุ๊ปตอนนี้นะครับ ก็จะมีระดับน้ำตั้งกล้องนะครับ นี่ ขาจับกล้องนะครับ แล้วก็ไฟฉายคาดหัวครับผม